โอ้ นกกระยางเยอะแยะเลย นกกระยางเยอะแยะเลย มาอยู่กับฝูงวัว นกกระยาง ดูดิเนี่ย บินกันให้ว่อนเลย มันชอบมาหากินพวกแมลงอะไรกับฝูงวัวละมั้ง อ๋อ บินวนกันให้ว่อนเลยนะ ดูนู่น ไง อาศัยหากินอยู่กับฝูงวัว ดูดิ เป็นฝูงๆ เลย บินให้ว่อนเลย โอ้ เยอะแยะเลยเนาะ อากาศเย็นสดชื่น ช่วงวันนี้ยังไม่มี อากาศเย็นๆ สบาย ดีกว่าอยู่ใน air condition อีก โอ้ย บรรยากาศแบบนี้ แต่อีกหน่อยเถอะ เดี๋ยวก็จะบ่นว่าหนาวอะไรนักหนาว่างั้น พอเลยธันวา มกรา กุมภา แล้วก็ทีนี้จะเริ่มละ โอ้ย มันจะร้อนไปถึงไหน โอ้ย ช่างบ่น แอนแอน